OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ อืม นากาตะเวอร์ชันนี้เหรอ นะ ถ้าเทียบกับตัวสไนเดอร์รอบก่อนนะ สไนเดอร์ตัวนี้อยู่ในชุดรอบก่อน ชุดที่เลขฟรีรอบก่อน บางคนก็เลขไปแล้วนะฮะ อืม แล้วถ้าคนที่มีสไนเดอร์อยู่แล้วจะเอานากาตะดีไหมเหรอ คือนากาตะเป็น hole player ไง เป็น hole player ตัวใหญ่กว่า อืม อืม เหมือนจะดีคนละแบบว่ะ นะสไนเดอร์เป็นสร้างสรรค์เกมนะ มา หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกัน ร้อยสอง ร้อยสอง แต่นากาตะขึ้น ร้อยสาม ได้ มี boost เสริม แต่สไนเดอร์ดูดีว่ะ สไนเดอร์ดูดีว่ะ นะ เกมรุก โอ้โห เกมรุก ครองบอล จ่ายบอล ลูกตั้งเตะความโค้ง สไนเดอร์ดีกว่า ถ้าดูส่วนบนโดยรวมเนี่ย นากาตะได้แค่จบสกอร์ แต่สไนเดอร์คือทุกอย่างว่ะ ทุกอย่างมี double touch เหมือนกันนะ ไม่มี skill เทพนะ มี double touch เหมือนกัน ถ้าดูส่วนรวมโดยบนเนี่ย ตัวตัวบนเนี่ยสไนเดอร์ดีกว่า ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะนะฮะ แต่นากาตะยิงคมกว่า อืม แต่เรื่องเกมรับ ถ้าเกมรับก็เป็น เป็น เป็นนากาตะที่ดูดีกว่านะ แต่ก็ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์แบบสีส้มสีแดงอะนะ ไม่ถึงกับว่าสีเขียว แต่ก็ยังดูดีกว่าอยู่ มานะเกมรับเอาไว้ก่อนแล้วกัน มาดูข้างล่าง พลังการยิง balance สไนเดอร์ได้ ความเร็ว speed ต้นแข็งแกร่ง stamina นากาตะได้ อื้อหือ นากาตะยังได้อยู่ ข้างล่างนะ เรื่องความเร็ว เรื่องแข็งแกร่ง เรื่อง stamina นากาตะได้ โอ้โห แต่สไนเดอร์แม่ง ยิงแรงนะ เก้าสาม balance ดี โอ้โห เน้นๆว่ะ สไนเดอร์แม่งเน้นๆว่ะ แต่นากาตะออกแนวหลากหลายว่ะ นะฮะ อือหือ จริงๆอ่ะสไนสไนเดอร์มันต้องเป็น มันต้องเป็น hole player ถึงมันจะเจ็บนะฮะ แล้วนากาตะเป็นสร้างสรรค์เกมอะไรอย่างเงี้ย แต่นากาตะแม่งหลากหลาย หลากหลายมาก ครองบอลจ่ายบอลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคอ่ะ อยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะนะ แล้วก็จบสกอร์คมกว่าสไนเดอร์ ความเร็วดีกว่าสไนเดอร์ แข็งแกร่ง stamina ดีกว่าสไนเดอร์ แต่สไนเดอร์แม่งแม่ง stat มันเน้นๆเลยว่ะ สีฟ้าหมดเลย ที่แบบเน้นๆคือสีฟ้าหมดเลยนะ ครองบอลหนึ่งร้อย ball control หนึ่งร้อย แล้วบอลกับตัวหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ ครองบอลคือสุด นะสองสั้นเปิดบอลก็สีฟ้าลูกเตะความโค้งก็สีฟ้าพลังงานยิง balance ก็สีฟ้า โอ้โหสไนเดอร์ไม่แย่ว่ะสไนเดอร์ไม่แย่ว่ะ นะ ตั้งตั้งตั้งอันนั้นหน่อยตั้งเกมบุกหน่อย attacking หน่อยก็ hole player แล้วสำหรับสไนเดอร์นะส่วนนากาตะไม่ต้องตั้งอะไรก็ hole player นะ โอ้โห โอ้โหแต่นากาตะหลากหลาย หลากหลายกว่า หลากหลายกว่า จบสกอร์ดีกว่า มี boost เสริมแต่ boost เสริมก็บวกแค่หนึ่ง ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าส่วนตัวนะถ้าเป็นกลางรุกนะ แล้วตั้งให้ attacking หน่อยให้ให้มันขึ้นเหมือน hole player เนี่ยผมว่าสไนเดอร์ดูดีกว่า ดูดีกว่า นะทั้งเกมรุกครองบอลจ่ายบอลแต่จบสกอร์อาจจะสู้ อ่านากาตะไม่ได้ อาจจะตกแค่ตรงนี้อาจจะเสียแค่เสียแค่จบสกอร์ นะเสียแค่จบสกอร์ ที่เหลือพลังการยิง balance พวก speed เนี่ยกลางรุกไม่เท่าไหร่แล้ว นะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น speed นะพูดพูดถึงเรื่อง speed นะแต่จบสกอร์เนี่ย ความเป็น hole player มันก็จะเยอะกว่าแต่ถ้าโดยรวมจริงๆผมให้สไนเดอร์ว่ะ ให้สไนเดอร์ ถึง overall นากาตะจะเยอะก็เถอะนะ นะใครที่มีสไนเดอร์อยู่แล้วที่ที่รับก่อนแลกสไนเดอร์เนี่ย นากาตะ ไม่ต้องเอาก็ได้เอาจริงไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่ต้องเอาก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยนากาตะก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกัน นะอืมแต่แต่รอบก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ของแลกสไนเดอร์ก็ไม่ได้เยอะนะ นะคนจะแลกเบลติกับบีย่าเนี่ยเยอะสไนเดอร์อันดับสาม นะรอบนี้ก็เหมือนกันนากาตะรอบนี้คนก็ไม่น่าจะแลกเยอะคนก็จะไปบาติสตูต้าโอเว่น ไปกูบ้างคือแล้วแล้วมันก็แล้วมันก็จะกระจายแล้วทีเนี้ยถ้าต่างถ้าถ้า ถ้าถ้าแบบตัดบาติสตูต้ากับโอเว่นออกมันมันมันก็จะกระจายแล้วบางคนก็จะไปออดโด ไปอับเบียติอย่างเงี้ยนะก็จะกระจายแล้ว อืมแต่นากาตะก็ถือว่ายังโอเคนะหนึ่งร้อยสาม ไม่รวม boost เสริม ครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ดีกว่าสไนเดอร์ความเร็วมีเกมรับมาแถมก็ถือว่าโอเคโอเคหลากหลายนะถ้าถ้าพูดถึงเรื่องความหลากหลายเนี่ยหลากหลายกว่าสไนเดอร์แน่ๆแต่สไนเดอร์แม่งเน้นๆว่ะ คือมันเน้นๆหลักๆเน้นๆสีฟ้าจุกๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถือว่าถ้าส่วนตัวผมนะก็เลือกไม่ยากนะถ้าผมมีสไนเดอร์อยู่แล้วผมจะไม่เล่นนากาตะเพราะว่าแม่งสไนเดอร์ดูดีกว่าส่วนตัวนะแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยนากาตะก็ถือว่าน่าโดนสำหรับคนที่ขาดกลางรุกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's